โอ้โหยามากอะยามเ้ยยามเลยหยามเลยหยามเยไ้ไม่เอครับกนทีอยาได้เลยเดี๋ตัมอเป็มากกว่าเคนเยถายทันบอก แห่เล่นแนวพี่พี่ต้องกไฝังยังไงรับังมาเทียวบูมที่วบูมสำทำเปวดอง็ดทวีุ๊ 打飞二。